ปกติที่อำเภอปากเกร็ดเนี่ยจะมีคนพิการเนี่ยประมาณ สามพัน กว่ารายนะคะ แล้วก็ศูนย์เราเนี่ยตั้งอยู่ในซอยกรมประชาสงเคราะห์ซึ่งมีซอยคนพิการทั้งซอยเลย แต่ว่าอยู่ตรงข้ามกับศูนย์คนตาบอด ซึ่งเป็นศูนย์ศึกษาของคนตาบอด แล้วพอดีเขามารักษาที่นี่ทุกเช้าเลย ก็จะเจอปัญหาเรื่องการรับประทานยา ทางศูนย์ก็เลยจัดวิธีการแก้ปัญหา ซองยาเนี่ย ตอนแรกครั้งแรกที่เราคิดเนี่ยเราให้ศูนย์เทคโนโลยีศึกษาคนตาบอดช่วยพิมพ์ โดยเราจะเขียนยาทั้งหมดเลยว่ามียาอะไรบ้าง แล้วก็ให้เขาช่วยพิมพ์ตามนี้แล้วเราก็มาตัด อย่างเช่นพลาสติกแผ่นหนึ่งเนี่ยเราก็จะพิมพ์ยาแก้ปวดลดไข้กิน หนึ่งถึงสอง เม็ดหลังอาหารกิน สี่ถึงหก ชั่วโมงเมื่อมีอาการ หลังจากพิมพ์เสร็จเนี่ยเราก็จะนำมาตัดเป็นสติกเกอร์ แล้วก็มาใส่ล็อกเกอร์อันนี้ แล้วก็ติดข้างขวดข้างยาทุกซองโดยใช้สติกเกอร์อันนี้ติด ค่ะ อย่างเงี้ย อันนี้เป็นซองยาอักษรเบรลนะคะ พี่จะติดอักษรเบรลไว้ด้านหลัง ส่วนด้านหน้าพี่จะเขียนสำหรับให้คนตาดีอ่านได้ด้วยนะคะ
อ๋อครับ
อ่าน้องลองอ่านให้พี่ฟังซิ
ยาลดน้ำมูก คัดจมูก กินหนึ่งเม็ด หลังอาหาร เช้า เที่ยง เย็น ทำให้ง่วงนอน
คนตาบอดที่มารับประทานยาอักษรเบรลนี่เขาจะ happy มากเลย โดยไม่ต้องพึ่งคนตาดีเลย เพราะปกติเนี่ยเขาจะทานยาทีหนึ่งถ้าไม่มีคนตาดีบางทีเขาก็เอาไปทิ้งมั่ง เก็บไว้บ้างไม่ได้ทานเลย แต่ต่อไปนี้เขาสามารถทานยาด้วยตนเองโดยไม่ต้องพึ่งคนตาดีเขาก็มีความสุข
พอมันมีอักษรเบรลแล้วมันสะดวกขึ้นมากไหมคะ
สะดวกขึ้นครับ ไม่ต้องจำเม็ด ไม่ต้องจำอะไรครับ เพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาลเนี้ยบางทีเอาไปเงี้ย สมมติว่าคนเป็นโรคต่างๆเยอะแยะอย่างเงี้ยครับ ได้สิบยาตัวสิบชนิดเนี้ย อ่านไม่ออก บางทียามก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่า ยามก็จะมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กแคปซูลหรืออะไรเงี้ย บางที อาจจะได้ซ้ำกันไป มันก็อยากจะให้มีฉลากยามากกว่า
ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลนครปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเป็นอีกหนึ่งองค์กรต้นแบบที่มีส่วนขับเคลื่อนช่วยเหลือผู้พิการในเรื่องที่คนหรือองค์กรทั่วไปอาจมองข้ามละเลยอย่างเรื่องถุงยาอักษรเบรล ซึ่งในความเป็นจริงสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุยังมีปัญหาที่สังคมมองเป็นเรื่องปกติโดยไม่ได้ให้ความสำคัญอีกจำนวนมาก ทั้งวัดศรีเทพประดิษฐารามจังหวัดนครพนม ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลนครปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี คือภาพสะท้อนขององค์กรต้นแบบที่ร่วมขับเคลื่อนช่วยเหลือผู้พิการและผู้สูงอายุในมิติปัญหาและการช่วยเหลือที่แตกต่างกันเพื่อให้ผู้พิการและผู้สูงอายุมีโอกาสมีสิทธิและมีพื้นที่ทางสังคมอย่างเสมอภาคกับคนทั่วไป ปัญหาของผู้ด้อยโอกาสเหล่านี้ยังมีอีกมากทั้งการศึกษาสาธารณสุขและสิทธิเข้าถึงการบริการจากรัฐ ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะสามารถทุเลาเบาลงหรือลดระดับความรุนแรงลงมาได้นั้นก็ด้วยทุกคนในสังคมตระหนักรู้และมองเป็นหน้าที่ไม่ละเลยและช่วยกันลงมือแก้ไขอย่างจริงจัง เมื่อการขับเคลื่อนเพื่อช่วยเหลือคนด้อยโอกาสทั้งผู้พิการและผู้สูงอายุถือเป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคมที่ต้องช่วยกันซึ่งหน่วยงานที่ถือเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนงานเพื่อคนด้อยโอกาสโดยเฉพาะคนด้อยโอกาสตามต่างจังหวัดอย่างองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีหน้าที่บริหารและพัฒนาท้องถิ่นโดยตรง องค์การบริหารส่วนตำบลขุนทะเลอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอีกหนึ่งต้นแบบขององค์การบริหารส่วนตำบลทั่วทั้งประเทศที่มีนโยบายช่วยเหลือส่งเสริมทั้งผู้พิการและผู้สูงอายุในพื้นที่รับผิดชอบอย่างจริงจังเข้มแข็งและต่อเนื่องมาหลายปีแล้วภายใต้ความเชื่อและหลักคิดที่ว่าผู้พิการและผู้สูงอายุในท้องถิ่นคือทรัพยากรมนุษย์ที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือและพัฒนาศักยภาพให้มีชีวิตความเป็นอยู่และมีศักดิ์ศรีอย่างเท่าเทียมกับคนทั่วไปในท้องถิ่น ทุกเช้าวันพฤหัสของทุกสัปดาห์บริเวณหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลขุนทะเลก็จะเต็มไปด้วยชาวบ้านที่มารวมตัวกันเป็นจำนวนมากด้วยภารกิจตรวจเยี่ยมผู้พิการภายในตำบลประจำสัปดาห์ซึ่งผู้ที่มารวมตัวกันอยู่นี้มีทั้งเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเจ้าหน้าที่อนามัยตำบล สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและอาสาสมัครญาติผู้พิการ รวมถึงกลุ่มผู้พิการที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้
แต่ละที่ทำทำอะไรอยู่
ค่ะตอนนี้ก็จะเตรียม พวกยาสามัญประจำบ้านนะคะจะลงไปเยี่ยม ผู้พิการที่ที่เรามีแผนเยี่ยมไว้สำหรับวันนี้ค่ะ
การที่ไปออกหน่วยทีหนึ่งนี่ต้องไปทำอะไรกับผู้พิการบ้างครับ
ก็คือ ไปไป ตรวจวัดความดัน สุขภาพเบื้องต้นโดยโดยเจ้าหน้าที่อนามัย
ครับ อืม
และก็ส่วนอาสาเองก็จะ ไปดูแล กวาดบ้านถูบ้านแล้วก็สอบถามเรื่อง ความเป็นอยู่ของเขาอยากให้หน่วยงานอบตหรือว่าหน่วยงานไหนช่วยเหลือด้านอะไรก็เราจะมีสมุดบันทึกจดไว้ค่ะ
นี่ทางเจ้าหน้าที่อบตพร้อมกับอาสาสมัครภายในตำบลนะครับก็กำลังจะเดินทางไปเยี่ยมผู้พิการภายในตำบลครับ
ตำบลขุนทะเลมีประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ด คน มีจำนวนผู้พิการ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน หรือคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ของประชากรทั้งตำบล ซึ่งมีทั้งผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ทางการมองเห็น ทางการได้ยิน ทางสติปัญญา ทางจิตและพฤติกรรม และผู้พิการซ้ำซ้อน ซึ่งผู้พิการทั้งหมดเหล่านี้ได้กระจายตัวอยู่ใน สิบสอง หมู่บ้านของตำบลขุนทะเล พี่นิยมคือหนึ่งในผู้พิการจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนของตำบลขุนทะเล ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุจากการตกต้นไม้เมื่อหลายปีก่อน ชีวิตของพี่นิยมจึงตกอยู่ในความทุกข์กับความพิการของตนเองมาโดยตลอด กระทั่งการเข้ามาให้ความรู้ดูแลช่วยเหลือ จากทางองค์การบริหารส่วนตำบลขุนทะเลอย่างใกล้ชิดเมื่อสี่ปีก่อน จึงทำให้พี่นิยมมีกำลังใจ และใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความหวังมาได้จนถึงทุกวันนี้
ปกติที่มา อ่าเยี่ยมผู้พิการนี่คือต้องทำอะไรบ้างครับในส่วนของอนามัย
คือถ้าคนไข้มีแผลอะไรก็ทำแผลแล้วก็วัดความดัน บางครั้งก็ต้องถ้าผู้สูงอายุก็ตรวจน้ำตาลให้ด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ถ้าอาการถ้าคือเขามีความผิดปกติก็ให้คำแนะนำเพิ่มในส่วนที่ที่ต้องต้องเพิ่มเติมอะค่ะ
ทุกครั้งที่อบตออกหน่วยนี้อนามัยก็จะต้องร่วมด้วยมาด้วยเลย
ค่ะ
การออกหน่วยเพื่อตรวจเยี่ยมผู้พิการในแต่ละครั้ง จะเริ่มตั้งแต่การตรวจสุขภาพเบื้องต้น พร้อมให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ มอบยารักษาโรค บันทึกข้อมูลผู้พิการและผู้ช่วยเหลือผู้พิการประจำสัปดาห์ ทำความสะอาดที่อยู่อาศัย และติดตามงานอาชีพที่ได้รับการส่งเสริมจากองค์การบริหารส่วนตำบลขุนทะเล
พี่เขาจะร้องไห้บ่อยเขาดีใจ
อ๋อ โอ้ครับดีใจเหรอครับ <laughs> ที่มีที่มีเจ้าหน้าที่มาเยี่ยมอย่างนี้นะครับอ๋อรู้สึกยังไงครับ คงคงไม่ต้องบอกนะเห็นเห็นน้ำตานี่ก็ <laughs> น่าจะรู้นะครับ ความรู้สึกของพ่อที่มี อ่าอบตมีอาสาสมัครมามาดูแลลูกสาวรู้สึกยังไงครับพ่อครับ
รู้สึกว่าภูมิใจมาก
อ่า
ขอบขอบคุณเขา
อืม
ที่มาดูแล
พ่อสังเกตดูตอนตอนพี่นิยมตอนอยู่บ้านนะครับตอนที่มีคนอื่นมาเยี่ยมมีคนอื่นมาช่วยนี่ต่างกันไหมหรือว่าต่าง
ต่างกัน
ครับต่างยังไงฮะ
ต่างคือเป็นความภูมิใจอ่ะ ภูมิใจว่าญาติทายาทมาเยี่ยมมา เขามาดูแล เจ้าหน้าที่บ้างอะไร
ก็คือไม่ไม่ได้ทิ้งกันนะอ๋อ